เป็นวัด ชัยมงคลนะคะ
တိုင်းတော့ပြန်တော့ပြန်ငါလောက်ရ
ไม่ลงหมดแล้ว วันนี้เรามาถวายผ้านะคะห่ม พระพุทธรูปนะคะ สาธุสาธุนะคะทำบุญเราจะมาห่มผ้าพระอะไรนะคะ
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราชนะคะ เป็นการทำบุญครั้งแรกเลย
อันนี้ต้องยังไง เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน ไหว้ก่อนข้างหน้าใช่ไหมครับ
ก็สวยมากแล้วก็ร้อนมากด้วยนะคะ อย่าลืมพาพัดลมแล้วก็แป้งเย็นมาด้วยนะคะ
หมวกด้วยครับ
หมวกด้วยฮะแว่นตาด้วยค่ะอันนี้ไม่ได้พามาเลยนะคะ
วัดมหาธาตุครับ
อุ๊ย
อ้าว
ล่มเกี่ยวหัวเนาะ
ใส่แว่นสองอันใส่แว่นสองอัน
เอาใหม่ เราอยู่วัดอะไรคะ
วัดมหาธาตุครับ
ทำไมหล่อจังคะ
โอ้ขอบคุณนะครับที่ชม
것만 찾다 보니 어느새 목소리 그 부정하게 커버린 골칫거리 outsider 걸음걸이 옷차림 이어폰 너머 play 2kg 늘었어. 먹방만 보다가 넘나 참을 수가 없어서 그랬어.